สวัสดีครับมาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็จะ มารีวิวเป็น Jessica นะครับ เป็น Macromancer นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวนะครับ แสงมืดเก่านะครับ ก็จะเป็นนะครับ ถ้าแสงตัวเก่านะครับ ตัวนี้ก็ ก่อนที่บราวล็อกจะมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น damage แสงที่ ดีที่สุดนะครับ แต่ว่านะครับตัวนี้ยังไม่ได้ทำ9ดาวนะครับ แต่ว่านะครับตอนที่บราวล็อกมาก็ยังไม่ใช่9ดาวนะครับ แต่ว่า บราวล็อกนะครับเป็น9ดาว แต่ตัวนี้นะครับยังไม่ได้พัฒนานะครับ แต่ว่านะครับในช่วงที่ตัวนะครับแสงมืดเก้ามันจะมานะครับ มันจะมาทั้งหมดนะครับ ก็มาดูนะครับ ผมก็จะรีวิวไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ ตัวที่จะเข้ามานะครับ ก็ถ้าได้ตัวนี้นะครับยังน่าปั้นไหมนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาเอามาทดสอบดูนะครับ ว่าการใช้งานยังได้ขนาดไหนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่สมบูรณ์แบบนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าทำ9ดาวไม่ได้นะครับ มาดูความสามารถกันนะครับ ความสามารถก็ ยกเลิกอมตะนะครับ ต่อเนื่อง 5 วินะครับ สร้าง damage นะครับ 3,600% นะครับ ก็ถือว่าเป็น damage หนักนะครับ 3,600% นะครับ ถ้าเป็นบราวล็อกนะครับยังทำได้แค่ 3,000% นะครับ แล้วก็ลดอัตราการหลบทักษะนะครับ ได้ 60% นะครับ ถือว่าเป็น skill ที่ดีมากๆนะครับ skill ที่ดีนะครับ แต่ว่านะครับมันแค่ไม่9ดาวนะครับ อีกความสามารถหนึ่งนะครับเป็น skill buff นะครับ จะสร้าง อมตะให้นะครับ อมตะ 5 วินะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ 80% นะครับ ของพลังชีวิตนะครับ ต่อเนื่อง 7 วิถือว่าดีมากนะครับ แล้วก็ยกเลิกนะครับ ผลลัพธ์ด้านลบนะครับ แบบต่อเนื่องให้พรรคพวกนะครับ ก็ถือว่าเป็น skill ที่สามารถล้างนะครับ debuff ได้ดีนะครับ แล้วก็นะครับมี ขัดขวางการชาร์จขีปนาวุธนะครับ ก็ ถ้ามีแบบนี้อยู่นะครับ ก็จะทำให้ทีมนะครับ โดนโจมตีจากขีปนาวุธน้อยลงนะครับ ก็ดีมากๆนะครับ แล้ว ความสามารถนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเป็นนะครับ ขัดขวางนะครับ การสร้างตัวนะครับศัตรูนะครับ อันนี้จะเป็น ตัวหนืดนะครับ ก็ถ้าได้เข้า combo นะครับ คือมันดีมากๆนะครับ แต่ว่านะครับ combo นี้เขาก็ไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมมีนะครับสำหรับ combo นี้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนะครับว่า combo นี้ combo ตัวหนืดมันสุดขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ ระยะโจมตีนะครับ ถือว่านะครับ 415 นะครับ ดีมากนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ตัวนะครับไส้แร่น้อยอยู่แล้วนะครับ <coughs> ก็มาดูนะครับว่าการใช้งานได้ขนาดไหนนะครับ แต่ว่านะครับผมไม่ได้ตี PVP ให้ดูนะครับ เพราะว่านะครับตัวเอาไปตี PVP มันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าแบบดวล1-1มันก็จะเห็นนะครับ แต่ว่าอีก มือถืออีกเครื่องไม่ได้เตรียมไว้นะครับ นี่นะครับ ใบศัตรูด้วยนะครับ นี่นะครับ จะมี skill นะครับที่เป็น skill ใบนะครับ damage ก็ถือว่าดีนะครับ แต่มาดูตรงนี้นะครับ นี่เป็น skill damage นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่ได้เขียนไว้นะครับ แค่ยกเลิกอมตะทำ damage นะครับ ลดหลบทักษะนะครับ แต่ว่ามี skill ใบ้นะครับ เป็น เขาเรียกว่าเป็นประเภทนะครับ ประเภท skill ที่เป็น skill แฝงนะครับ ก็การทำ damage นะครับ ถือว่าดีมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ buff หน้าป้อมนะครับ นี่นะครับ นี่ ระยะ skill นะครับ ก็ถือว่าได้นะครับ นี่ครับ การใช้งานยังถือว่าดีนะครับ แต่ว่า ในระดับนี้นะครับลีกสูงๆก็ต้องเป็น9ดาวนะครับ ถ้าเป็น8ดาว มันจะไม่ไหวนะครับ นี่นะครับ การทำงานยังดีนะครับ ดีนะครับ เดี๋ยว ทดสอบนะครับด่านยากดูนะครับ ด่านยากก็ได้อยู่ประมาณนะครับ ประมาณ5ดูนะครับ ไม่แน่ใจนะครับตัวเดียวจะไหวไหมนะครับ นี่นะครับ ปล่อยตัวเร็วทำ damage ดีนะครับ แต่ว่านะครับตัวเดียวมัน เป็นสายไหวพริบนะครับ การป้องกันอาจจะไม่ดีเดี๋ยวผม ใส่ตัวชนมาให้1ตัวนะครับ การใช้งานนะครับก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับนี่ครับใบ้ศัตรูได้นะครับ เป็นตัวที่ ไม่มี skill ใบ้นะครับ แต่ว่ามีพลังนะครับที่เป็นพลังแฝงนะครับใบ้นะครับ เป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่แค่นะครับยังไม่เป็นแบบ9ดาวได้นะครับ นี่ครับ การทำ damage ดีนะครับ skill damage ได้นะครับ นี่ครับ ทั้ง skill damage นะครับ แล้วก็ skill buff นะครับ ทุกอย่างดีมากนะครับ damage ถือว่าดีนะครับ ถ้านับนะครับเป็น Hyper Max นะครับ Hyper Max ก็จะเป็นตัวที่มี damage ที่ดีมากๆนะครับ ถ้าความสามารถในการ buff นะครับ ก็ถือว่า buff ดีมากนะครับ สามารถล้าง debuff ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น อีก skill นะครับที่ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าหลายตัวนะครับที่ดีๆนะครับ แต่ว่านะครับไม่ได้ไปต่อนะครับ ไม่ได้ไปในระดับ 9 ดาวนะครับ บางครั้งนะครับก็น่าเสียดายนะครับ ที่ว่าตัวละครนะครับเป็นตัวละครเก่าๆนะครับ ไม่ได้ไปต่อนะครับนี่ครับ อาจจะยืนไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับ ถ้าเจอระดับแข็งๆเยอะๆนะครับ มัน ไม่มีตัวชนให้นะครับ ถ้ามีตัวชนนะครับ ด่านแบบนี้นะครับสบายนะครับ เดี๋ยวผมใส่ตัวชนเพิ่มให้ดูนะครับ เรื่อง damage เรื่องอะไรนะครับ มันดีมากๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่นะครับตัว ชนให้ดูนะครับ นี่นะครับ ถ้ามีตัวชนให้นะครับ นี่นะครับ การทำ damage การใบ้ศัตรูนะครับ ทุกอย่างดีมากๆนะครับ แล้ว buff ดีด้วยนะครับ มี buff นะครับ สามารถล้าง debuff ทุกอย่างนะครับทำได้ดีมากๆนะครับ นี่ครับแป๊บเดียวนะครับ ทำ damage นะครับ ถือว่าหนักมากนะครับ เริ่มก่อตัวกันเป็นก้อนๆก็ถือว่านะครับ การทำ damage ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่านะครับต้องเป็นระดับนะครับที่ เขาเรียกว่านะครับเป็น ระดับ hyper นะครับ ก็อาจจะ ยืนได้นะครับ อาจจะเล่นในระดับ ลีกแพทนะครับ หรือว่าเป็นมาสได้นะครับ มาประมาณมาส3มาส2ก็ อาจจะพอเอาไปเล่นได้นะครับ แต่ว่าสูงๆเขาก็จะใช้เป็นบราวล็อกเป็นตัวบอสมืดกันนะครับ เป็นตัว damage กันนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เพราะว่าจะมีตัวอื่นมาทดแทนนะครับ ที่จริงตัวนี้นะครับแข็งแกร่งมากๆนะครับ แต่ว่านะครับ ตัวมันไม่ได้เป็นนะครับ ระดับที่ว่าเป็น 9 ดาวแบบพวกมาใหม่แบบนี้นะครับ อันนี้นะครับก็มาเราก็ได้เป็น 9 ดาวหมดนะครับ อันนี้ก็ มายากลนะครับเป็น 9 ดาวนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น 9 ดาวตัวแรกนะครับ ที่เป็นแสงมืดที่เขาทำนะครับ ก็ หวังว่านะครับในวันหนึ่งนะครับ เจสนะครับก็จะได้เป็นนะครับ เจสแสงนะครับ อาจจะทำ9ดาวนะครับ ก็น่าจะดีนะครับ น่าสนใจมากที่จริงก็อยากจะใช้ตัวเก่านะครับ ให้เป็น9ดาวได้นะครับ มันก็น่าสนุกดีนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะรีวิวอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ